สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเหมียวโตออโต้คาร์อีกแล้วนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เหมียวจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มาซื้อรถกับทางโตออโต้คาร์ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเหมียวให้ลูกค้าแนะนำตัวก่อนเลยพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุพจน์ครับ
พี่พศพี่พศรู้จักโตออโต้คาร์ได้ยังไงคะ
ครับ ดูทาง Facebook ครับพอเห็น Facebook ก็เลย
อ๋อ
เข้ามาถามดู
เข้ามาครั้งแรกหรือเข้ามากี่ครั้งแล้วคะตอนนี้
อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สาม
อ๋อ แล้วตัดสินใจซื้อเลยไหมคะ เห็นรถ
ก็เห็นรถแล้วตัดสินใจซื้อเลยครับ
แล้ววันนี้มาซื้อรถอะไรคะ
มิตซูบิชิไททันครับ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับเพราะใจอยากจะได้ตัวนี้นานแล้ว
อ๋อ เดี๋ยววันนี้นะคะ เหมียวให้พี่พศร่วมประเมินกับโตออโต้คาร์ว่าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่พี่พศวางใจหรือไม่นะคะ ถ้าพี่พศ โตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่พี่พศวางใจ เหมียวจะนับ1ถึง3พี่พศก็โตออโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้าไม่ใช่ก็ยืนเฉยๆเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่พี่พศวางใจหรือไม่คะ เดี๋ยวเหมียวจะนับแล้วนะคะ นับ1ค่ะ นับ2ค่ะ นับ3ค่ะ
สุดยอดครับ
โตออโต้คาร์สุดยอดค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเหมียวเป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์นะคะ พี่พศรับรถคันนี้ไปเดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ